เรือออกลอยอังคาร มา ครับ ใส่เบ็ดปลากดไว้ดู จะกินไหม หา กับข้าวมื้อเย็น โอ้ อันนี้เป็นไส้ปลานะครับไส้ปลาไม่มีเหยื่อ น้ำมัน สวยๆดีก็เลยลองมาลองตกดู น้ำมันชักเริ่มลงแล้วน้ำมันไหล บรรยากาศ ยอด ปล่อยไว้สักพักหนึ่งไปหากาแฟกินสักแก้วนึงก่อน อากาศไม่ร้อนมากครับ นี่มีเมฆ ปกตินี่ ปลากดนี่จะรับแขกเลยนะครับ ถ้ามีเหยื่อดีๆรับรองพวก ไส้เดือนพวกกุ้ง มานี่เป็นเรือนะครับ เรือออกลอยอังคาร น้ำไม่แดงเพราะน้ำแดงๆนี่ปลาสวายขึ้นเต็มเลย นี่น้ำเริ่มใสแล้วครับ เหมาะตกปลากด น้ำใสๆ ตกปลาล่าเหยื่อ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าผลงานเราจะเป็นยังไง โปรดติดตามตอนต่อไปครับ